อะไรกันที่ทำให้ Peugeot 208 สามารถเอาชนะ Tesla Model 3 ได้ ก่อนไปรับชมข่าวสารช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตามธรรมเนียมของทุกๆปีก่อนที่จะเริ่มงาน Geneva Motor Show จะต้องมีการประกาศผล European Car of the Year หรือสุดยอดรถแห่งปีของยุโรปนั่นเอง โดยในปี สองพันยี่สิบ นั้นมีรถเข้าร่วมแคนดิเดตทั้งหมด ยี่สิบเก้า คัน ที่เราได้ขึ้นชื่อให้เห็นกันในตอนนี้ จากนั้นคัดตัวจนถึงรอบสุดท้าย มีรถผ่านเข้ารอบทั้งหมด เจ็ด คันได้แก่ BMW 1 Series Ford Puma Peugeot 208 Porsche Taycan Renault Clio Tesla Model 3 และ Toyota Corolla ซึ่งผู้ที่คว้ารางวัล European Car of the Year ปี สองพันยี่สิบ ไปครองได้แก่ Peugeot 208 ด้วยคะแนนจากคณะกรรมการรวม สองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน ส่วน Tesla Model 3 คว้าอันดับสอง สองร้อยสี่สิบสอง คะแนน ตามด้วยอันดับที่สาม Porsche Taycan สองร้อยยี่สิบสอง คะแนน แล้วอะไรที่ทำให้ Peugeot 208 สามารถเอาชนะ Tesla Model 3 ที่เป็นเหมือนสุดยอดรถในใจของใครหลายๆคนได้ สำหรับเหตุผลนั้นทางกรรมการให้เหตุผลว่า Peugeot 208 เป็นรถเล็กที่ดีที่สุดของ Peugeot ในปีนี้ นอกจากนี้ยังเป็นรถที่ดูดีมีขุมพลังหลายทางเลือก รวมถึงแบบไฟฟ้าล้วน ซึ่งพละกำลังเกินพอสำหรับการใช้งาน เป็นรถที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ดีไซน์สวย ได้ลุคสปอร์ต มีขุมพลังดีเซล เบนซิน และไฟฟ้าล้วนให้เลือกครบ การขับขี่ของ Peugeot 208 น่าพึงพอใจมาก และยังสามารถเอาชนะคู่แข่งหลักใน segment ได้ด้วยความหลากหลายของขุมพลัง รถคันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความปลอดภัย การขับขี่มีสไตล์ ดีไซน์ที่น่าดึงดูดทั้งภายในและภายนอก ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้ว เหตุผลหลักๆที่ Peugeot 208 สามารถคว้าคะแนนมาเหนือคู่แข่งนั้น น่าจะเป็นเพราะรถมีความหลากหลายของระบบขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์มากกว่าในตอนนี้ และที่น่าสนใจที่สุดคือ Peugeot 208 อาจจะมีโอกาสเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยสูงมาก เพราะ Peugeot มาเลเซียน่าจะขึ้นลายประกอบ Peugeot 208 โฉมนี้ด้วยเช่นกัน และนั่นจะทำให้ประเทศไทยสามารถนำเข้ามาตีตลาดในฐานะรถซิตี้คาร์พรีเมียมทางเลือกได้ในราคาที่สมเหตุสมผล ด้วยการใช้สิทธิ์เขตการค้าเสรีอีกด้วย และนี่ก็เป็นข่าวสารอุตสาหกรรมยานยนต์จากทั่วโลกที่เราได้นำมาฝาก หากชื่นชอบกดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้เพื่อรอรับข่าวสารใหม่ๆ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ